ชุมชนคุณธรรมบ้านรางจันทร์หมู่ที่สี่ ตำบลนาโคก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่ติดชายทะเล ในเขตรอยต่อของจังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ได้เป็นอย่างดี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมง แบบดั้งเดิม ซึ่งยังคงอนุรักษ์ไว้ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เช่นการเลี้ยงปูทะเลแบบธรรมชาติ การทำกะปิจากตัวเคยซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิม การถีบกระดานเลน ชุมชนมีสะพานทอดยาวไปในทะเลเพื่อชมทิวทัศน์ ที่เรียกว่าสะพานเขียว หมู่บ้านรางจันทร์แห่งนี้ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เช่น เรื่องของอาชีพในชุมชน ที่มีทั้งการเลี้ยงปู การทำกะปิ การทำประมงชายฝั่ง ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ นอกจากนั้นในชุมชนก็มีโฮมสเตย์ที่พัก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาพักผ่อน ในบรรยากาศแบบง่ายๆสไตล์ริมทะเลสำหรับการเดินทางไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ชาวประมงบ้านรางจันทร์นั้น ถ้าเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ตามถนนสายพระรามสอง ข้ามคลองสุนัขหอนและเลยวัดกาหลงไปประมาณสองกิโลเมตร ก็จะมีทางเข้าด้านซ้ายมือ ผ่านค่ายทีปังกร แล้วตรงเข้าไปจนสุด ก็จะถึงชุมชนประมงบ้านรางจันทร์ที่ที่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนที่มานะครับมา กราบขอพรท่าน
ค่ะขอพร
ในเรื่องในเรื่องอะไรครับเพื่อ
อ่าขอพรเหมือนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็
อ่า ครับครับครับ
บางทีอาจจะมีรางวัลบ้างอะไรอ่าขอเลขเด็ดบ้างอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ค่ะ
อื ม ในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการ
ค่ะค่ะว่าอ่าทำมาค้าขายอ่าความเป็นสิริมงคลค่ะส่วนตัวผู้ใหญ่เองก็ที่เติบโตมาได้ทุกวันนี้ก็
ความเป็นสิริมงคลนะ นะครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนเราด้วยค่ะ
แล้วที่นี่มีงานเรียกว่างานประเพณีงานประจำปีของเทศกาล
ค่ะงานประจำปีก็จะมีของประมาณเดือนมกรานะคะค่ะมกรา
ช่วงไหนครับ อ๋อ ประมาณปีใหม่นะครับ
ชาประมาณปีใหม่ก็บางทีก็ต้นปีกับปลายปีไอ้ปลายเดือนต้นเดือนกับปลายเดือนเพราะว่าจะไม่เขาจะยึดเป็นค่ำอ่าชาใช้ค่ำแล้วแต่
ครับ ครับ อืม ก็จะเป็นลูกศิษย์มาทำกิจกรรมในเรื่องของประเพณี
ค่ะมาทำกิจกรรมกันมีแจกข้าวเออมามาไหว้แล้วก็มีที่ที่ศาลานี่ก็จะมีลิเก
เรียกว่าประเพณี อืม
ค่ะ
มีการแสดงมีการแจกทานเนาะ
อ่าใช่มีแจกทานมีแจกข้าวคนในชุมชนเราคนที่เขาบริจาคมาศรัทธาเขาก็จะ
ครับ ครับ ให้ดูครับ
ค่ะอ่ะอย่างอย่างโฮมสเตย์เราก็จะมีบ้านพักอยู่ให้หลังนึงเรารับอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ท่านนะคะเราก็จะให้อยู่กันแต่ว่าท่านต้องมาเป็นกลุ่มนะ
อ๋อครับครับ อ๋อครับ
ในกลุ่มเดียวกัน
แจ้งล่วงหน้าหน่อยแล้วกันนะครับ
นะคะแจ้งล่วงหน้านิดนึงเราจะรับถ้าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะพร้อมพร้อมกว่าเพราะว่าเราจะมีเราจะให้เด็กๆเราฝึกในเด็กๆของหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์น้อยด้วยแล้วก็เป็นวิทยากรน้อยด้วยอ่าเพราะตามฐานเนี่ยเราจะมีให้ชมเลยนะคะอย่างไข่เค็มนะคะเราก็ให้เด็กของเราเนี่ยเป็นวิทยากรสอน
ครับครับ อ๋อครับ อืมดีเลยครับดีเลยครับ ครับ ครับ
การเพาะไข่เค็มที่ทะเลโคนของเราเนี่ยนะคะ และก็การตำกะปิแบบโบราณนะคะนี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันชนนะคะชุมชนของบ้านชายทะเลรางจันทร์นะคะก็ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะความเป็นมาก็คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะที่ชื่อมีภรรยาชื่อยายจันทร์นะคะเขาไปปลูกบ้านไว้ชายทะเลนะคะแล้วก็บ้านเขาอยู่ข้างคลองนะคะสมัยคลองสมัยก่อนเนี่ยคลองนี่เขาเรียกราง
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ อ๋อ
อ่าก็เลยเป็นที่มาของรางจันทร์อ่า
ว่ารางนะครับรางอ๋อครับ
ก็เป็นที่มาของบ้านชายทะเลรางจันทร์ค่ะนี่นะคะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านที่ได้ได้รับได้ชมหรือว่าได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะก็เชิญเข้ามาเที่ยวหมู่บ้านชายทะเลรางจันทร์ของเราได้ก็คือผ่านทางเฟซบุ๊กบ้านชายทะเลรางจันทร์ได้เลยนะคะมีเฟซบุ๊กได้เลยนะคะ
ครับ ครับ อา อ๋อมีเฟซบุ๊กด้วยครับโอ้โฮสุดยอดเยี่ยมเลยครับ
แล้วก็เบอร์ของผู้ใหญ่นะคะศูนย์
อาครับ
แปด หนึ่ง เจ็ดเก้าสาม
ครับ
เก้าแปดสองสองนะคะ
อา ครับ
ติดต่อเป็นกรุ๊ปทัวร์ได้นะคะเราจะรับรองได้อาหารที่นี่เราฝึก
ครับ